สวัสดีครับ พบกับ Overlap Story กันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate พื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนมุมมองในประเด็นสำคัญที่เรานำมาวิเคราะห์กันครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นเหมือนเออรอยร้าวคลาสสิกในแทบทุกออฟฟิศเลย นั่นก็คือช่องว่างทางความคิดระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง ที่มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของความอึดอัด บรรยากาศตึงเครียดแล้วก็ความไม่เข้าใจกันนะครับ
เป็นปัญหาที่เหมือนจะเล็กนะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันกัดกินทั้งประสิทธิภาพแล้วก็จิตใจของคนทำงานไปเยอะมากเลยค่ะคำถามสำคัญที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือ ในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้เนี่ย มุมมองของใครกันแน่ที่สะท้อนความเป็นจริง แล้วก็ความจำเป็นขององค์กรมากกว่ากัน แล้วก็จริง ๆ แล้วใครควรจะเป็นฝ่ายที่ต้องเริ่มปรับตัวก่อน
ใช่เลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขอเป็นตัวแทนในมุมของหัวหน้า ที่มองว่าการกระทำหลาย ๆ อย่างที่ดูเหมือนจะกดดันหรือว่าจู้จี้ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันคือความรับผิดชอบต่อภาพรวมและความอยู่รอดของทีมครับ
ส่วนตัวฉันจะขอเสนอมุมของลูกน้องค่ะ ที่มองว่าความต้องการพื้นฐาน อย่างความชัดเจน พื้นที่ปลอดภัยในการทำงาน หรือว่าการได้รับการยอมรับเนี่ย มันไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะคะ แต่มันคือฐานที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้งานออกมาดี แล้วก็ทำให้คนอยากอยู่กับองค์กรไปนานๆค่ะ
งั้นผมขอเริ่มก่อนในมุมหัวหน้านะครับ สิ่งแรกเลยที่อยากให้เข้าใจตรงกันคือ บทบาทของหัวหน้ามันมีมากกว่าแค่การสั่งงานหรือตรวจงานเยอะมากครับ มันมีงานวิจัยของ Harvard Business Review ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ยใช้เวลาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับสิ่งที่ลูกน้องอาจจะไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการวิ่งแก้ปัญหาวิกฤตที่โผล่มาด่วนๆ การไปดีลกับแผนกอื่น เพื่อให้งานของเราเดินต่อได้ หรือแม้กระทั่งการเป็นหนังหน้าไฟรับผิดชอบแทนทีมเวลาเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นมา ภาระที่มองไม่เห็นพวกนี้แหละครับ ที่บีบให้หัวหน้าต้องมองภาพใหญ่ตลอดเวลา
เออขอขัดจังหวะนิดนึงได้ไหมคะ คือประเด็นเรื่องภาระที่มองไม่เห็นของหัวหน้าเนี่ย ฉันเข้าใจได้เลยนะ แต่ปัญหาคือภาระนั้นมันกำลังถูกส่งต่อมาเป็นความคลุมเครือที่มองเห็นสำหรับลูกน้องหรือเปล่าคะ เพราะในมุมของคนทำงานเนี่ย การที่หัวหน้ามองแต่ภาพใหญ่ แล้วสื่อสารออกมาไม่ชัดเจน มันสร้างความเครียดมหาศาลเลยนะ งานวิจัยของ McKinsey บอกชัดเจนเลยค่ะว่าคำสั่งที่กำกวมเนี่ยแหละ ที่ทำให้คนทำงานรุ่นใหม่เครียดขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะเขาไม่รู้เลยว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือผิด แล้วไอ้คำว่าความสำเร็จหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
อืม นั่นเป็นมุมที่น่าคิดครับ แต่ความคลุมเครือที่ว่าเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากความตั้งใจจะสื่อสารไม่ดีนะครับ แต่มันมาจากภาวะเอ่อที่เรียกว่าติดอยู่ตรงกลางของหัวหน้านะครับ ตามทฤษฎี role conflict theory คือข้างบนก็มีผู้บริหารกดดันเรื่องเป้าเรื่องตัวเลข ข้างล่างก็ต้องดูแลทีม ดูแลใจลูกน้อง พอความคาดหวังสองด้านมันสวนทางกัน บางทีการสื่อสารมันเลยออกมาไม่สมบูรณ์แบบ แล้วสิ่งที่ลูกน้องอาจจะมองว่าเป็นการคุมเข้มหรือ micro management เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือการพยายามป้องกันปัญหามากกว่า
แต่คำว่าป้องกันของหัวหน้ากับคำว่าไม่ไว้ใจในความรู้สึกของลูกน้องนี่มันใกล้กันมากเลยนะคะ การป้องกันที่ว่ามันกำลังทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานเป็นทีมหรือเปล่า นั่นก็คือพื้นที่ปลอดภัยทางใจหรือ psychological safety ที่ Project Aristotle ของ Google ค้นพบว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดของทีมที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ทีมที่เก่งที่สุดนะ แต่คือทีมที่สมาชิกกล้าพูด กล้าแย้ง กล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกด่าหรือถูกมองว่าโง่นะคะ การที่ลูกน้องเงียบไม่ได้แปลว่าเขาเห็นด้วยเสมอไป แต่อาจจะแปลว่าเขากลัวจนไม่กล้าพูดมากกว่า
ผมเห็นด้วยนะว่า psychological safety สำคัญ แต่ในโลกความเป็นจริง ความไว้วางใจมันต้องใช้เวลาสร้างนะครับ มันนำเรามาสู่ประเด็นแรกที่เห็นต่างกันชัดเจนเลย คือเรื่องการควบคุมหรือ micromanagement กับความเป็นอิสระหรือ autonomy หัวหน้าก็อยากให้ลูกน้องทำงานได้อย่างอิสระแหละครับ แต่สุดท้ายถ้างานพัง คนที่ต้องรับผิดชอบคือหัวหน้า การกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วงแรกมันเลยเป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง มันมีทฤษฎี Leader Member Exchange หรือ แอล เอ็ม เอ็กซ์ ที่อธิบายว่าหัวหน้ามักจะมีกลุ่มวงในกับวงนอก โดยไม่รู้ตัว กลุ่มวงในก็คือคนที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทำงานได้ดี ไว้ใจได้ กลุ่มนี้ก็จะได้รับอิสระและความเชื่อใจมากกว่าโดยธรรมชาติ มันไม่ใช่การเปิดสวิตช์ให้ความไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรก แต่มันคือการค่อยๆ ขยับคนจากวงนอกเข้ามาวงในครับ
โห แต่ว่าแต่วิธีคิดแบบนั้นมันอันตรายมากเลยนะคะ มันเหมือนการสร้างกับดักที่เรียกว่า Pygmalion Effect ซึ่งเป็นเหมือนคำสาปที่หัวหน้าสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว หลักการมันง่ายมากเลยค่ะ คือถ้าหัวหน้าเริ่มต้นด้วยความคาดหวังที่ต่ำไม่เชื่อใจ คอยจ้องจับผิดทุกฝีก้าว สมองของลูกน้องก็จะปรับตัวแล้วทำผลงานออกมาได้ต่ำตามความคาดหวังนั้นจริง ๆ การรอให้เขาพิสูจน์ตัวเอง โดยที่ไม่เคยให้โอกาสเขาได้ลองผิดลองถูกอย่างอิสระเลย มันเหมือนเราตัดขานักวิ่ง และบอกให้เขาวิ่งไปเข้าเส้นชัยให้ดูหน่อยนะคะ คนเก่งๆ หลายคนหมดไฟไปกับเรื่องนี้เยอะมาก เพราะเขารู้สึกว่าสัญญาใจหรือ psychological contract ที่คาดหวังว่าจะได้รับโอกาสให้เติบโต มันถูกฉีกทิ้งตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเลย
อืม ผมเข้าใจความน่ากลัวของ Pygmalion Effect นะครับ แต่ถ้ามองกลับกัน การที่หัวหน้าพยายามเข้าไปแนะนำหรือตักเตือนบ่อยๆ มันอาจจะไม่ใช่การไม่ไว้ใจ แต่เป็นวิธีการสื่อสารในแบบของเขา ซึ่งนี่คือประเด็นที่ สอง ของเรา คือรูปแบบการสื่อสารแบบรักวัวให้ผูกของหัวหน้า กับความต้องการความเข้าอกเข้าใจของลูกน้อง ในมุมของหัวหน้าที่มีประสบการณ์ เขาเคยเห็นข้อผิดพลาดแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว การที่เขาพูดจาตรงไปตรงมา หรือบางทีอาจจะฟังดูแรงไปบ้าง มันมาจากเจตนาดีที่อยากให้ทีมเรียนรู้เร็วๆ จะได้ไม่ไปเจ็บหนักกับความผิดพลาดที่ใหญ่กว่าในอนาคตนะครับ มันคือการป้องกันความเจ็บปวดระยะยาว ไม่ใช่การซ้ำเติมความผิดพลาดในปัจจุบัน
แต่เจตนาดีที่ส่งผ่านวิธีการที่ผิด มันก็สร้างผลเสียได้เท่ากันนะคะ วิธีการสื่อสารมันสำคัญเท่ากับเจตนาเลย การพูดจาที่รุนแรงต่อให้หวังดีแค่ไหน มันก็คือการทำลาย psychological safety ที่เราเพิ่งคุยกันไปอยู่ดี ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าหัวหน้าพูดว่าทำไมทำแบบนี้บอกไปแล้วใช่ไหมเหรอ สิ่งที่ลูกน้องได้ยินไม่ใช่แค่คำตำหนิ แต่เป็นข้อความที่ซ่อนอยู่ว่า เธอโง่ หรือเธอไม่น่าไว้ใจ บรรยากาศแบบนี้มันทำให้คนไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำอะไรนอกกรอบเลยค่ะ สุดท้ายองค์กรก็จะได้แต่คนที่ทำงานตามสั่งไปวันๆเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าอ้างอิงหลักจิตวิทยาของคาร์ล โรเจอร์สที่ฉันเคยพูดถึง มนุษย์เราต้องการความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy เพื่อที่จะเติบโต การสื่อสารที่ขาดความเข้าอกเข้าใจก็เหมือนรดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำร้อนนั่นแหละค่ะ เจตนาคืออยากให้โต แต่ผลลัพธ์คือตายสถานเดียว
ผมว่าสิ่งที่คุณพูดมันสะท้อนความแตกต่างในมุมมองความรับผิดชอบของเราเลยนะ ซึ่งเป็นประเด็นที่ สาม คือความรับผิดชอบต่อภาพใหญ่ของหัวหน้า กับหน้างานจริงของลูกน้อง การตัดสินใจหรือการสื่อสารของหัวหน้ามันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยที่ซับซ้อนกว่าที่ลูกน้องเห็นเยอะมาก อย่างที่ข้อมูลของ เอช พี อาร์ บอกไปมันมีทั้งเรื่องงบประมาณที่จำกัด การเมืองในองค์กร ทิศทางของบริษัทในไตรมาสหน้า หรือแม้แต่ปัญหาของลูกค้าเจ้าใหญ่ที่ลูกน้องอาจไม่เคยรู้เลย การที่หัวหน้าตัดสินใจแบบหนึ่งอาจจะเพราะเขารู้ว่าถ้าทำอีกแบบหนึ่งมันจะไปกระทบกับอีกแผนกหนึ่งจนพังกันไปหมด การที่ลูกน้องมองแต่งานตรงหน้าแล้วบอกว่าหัวหน้าไม่เข้าใจ มันอาจจะเป็นการมองข้ามความซับซ้อนและความรับผิดชอบที่แท้จริงของตำแหน่งหัวหน้าไปหน่อยนะครับ
ถ้าคนที่ต้องลงมือสร้างมันขึ้นมาทุกวันอย่างลูกน้อง หมดแรงใจไปซะก่อน ลูกน้องคือคนที่แบกภาระงานจริงนะคะ คือคนที่ต้องดีลกับปัญหาจุกจิกหน้างานทุกชั่วโมง ถ้าหัวหน้ามัวแต่มองภาพใหญ่จนละเลยความรู้สึกของคนทำงาน สื่อสารไม่ชัดเจน สั่งงานกำกวม หรือมองข้ามความทุ่มเทของพวกเขา มันก็คือการผิดสัญญาใจ หรือละเมิดหลัก Social Exchange Theory อย่างรุนแรง เมื่อลูกน้องรู้สึกว่าเขาให้องค์กรไปร้อย แต่ได้กลับมาแค่สิบ ความผูกพันมันก็หายไป สุดท้ายรากฐานของงานทั้งหมดมันก็พังลงมาอยู่ดี ภาพใหญ่ที่คุณวาดไว้ มันก็เป็นแค่ความฝันที่ไปไม่ถึง เพราะอิฐแต่ละก้อนที่ใช้ก่อมันขึ้นมา มันเปราะบางและแตกสลายไปหมดแล้ว
ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมขอสรุปในมุมมองของหัวหน้าอีกครั้งนะครับว่า การกระทำต่างๆ ที่อาจจะถูกตีความไปในทางลบ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมดูแลที่ดูเหมือนจู้จี้ หรือการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาจนดูเหมือนแรง จริง ๆ แล้วหัวใจของมันคือความรับผิดชอบต่อภาพรวม และความกดดันจากรอบด้าน มันคือการบริหารความเสี่ยง และความปรารถนาดีที่อยากให้ทีมเติบโตและปลอดภัยในระยะยาว เป็นการมองไปข้างหน้าเพื่อปกป้องทีมจากหลุมที่เขาเคยตกลงไปมาก่อนครับ
ในขณะเดียวกันฉันก็ขอสรุปในมุมมองของลูกน้องว่า มุมมองนี้มันสะท้อนความจริงพื้นฐานที่ว่า ประสิทธิภาพของงานมันผูกติดอยู่กับสภาพแวดล้อมโดยตรง ความต้องการความชัดเจนในการทำงาน การได้รับการยอมรับในความพยายาม แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยทางใจที่จะได้แสดงความเห็น หรือเรียนรู้จากความผิดพลาด ปัจจัยพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทางอารมณ์นะคะ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นที่สุดในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและมีนวัตกรรม การละเลยสิ่งเหล่านี้ก็เท่ากับองค์กรกำลังทำลายทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของตัวเอง ซึ่งก็คือคนค่ะ
พอเราคุยกันมาทั้งหมดมันเหมือนกับว่าปัญหาจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครถูกหรือผิดเลยนะครับ แต่มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างของมุมมองหรือ perspective gap ที่ทำให้เราสองคนมองสถานการณ์เดียวกัน แต่ตีความไปคนละเรื่องเลย หัวหน้ามองจากชั้นสองเห็นภาพรวมถนนทั้งหมด แต่ไม่เห็นว่าพื้นถนนตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ ในขณะที่ลูกน้องเดินอยู่บนถนน เห็นทุกหลุมทุกบ่ออย่างชัดเจน แต่ไม่เห็นว่าข้างหน้ามีทางโค้งอันตรายรออยู่
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ และมันทำให้เห็นว่าลึกๆแล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน คืออยากให้ทีมไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและสำเร็จ การจะลดช่องว่างนี้ได้ มันอาจจะไม่ใช่การพยายามตะโกนบอกว่า ทางของฉันถูก แต่อาจจะต้องเริ่มจากการฟังกันอย่างจริงจังมากกว่า หัวหน้าอาจจะต้องลองถามว่า ถนนที่เดินอยู่เป็นยังไงบ้าง และลูกน้องก็อาจจะต้องเชื่อใจ เมื่อหัวหน้าบอกว่า ข้างหน้าต้องระวังนะ
ใช่เลยครับ บางทีจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดอาจเป็นการสื่อสารที่เปิดใจต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่เดินไปบอกลูกน้องว่า เราทีมเดียวกันนะ มีอะไรติดขัดบอกได้เลย หรือลูกน้องที่กล้าเดินไปบอกว่า พี่ครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจขอคำแนะนำหน่อย เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือลูกน้อง ทุกคนก็อยากทำงานให้สำเร็จ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
มันคือการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้นให้ได้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งนั่นคือหัวใจของทีมเวิร์กที่แท้จริง
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Overlap Story นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ